คราวนี้จะทำอะไรเนี่ย
วันนี้ตอนแรกมันจะเปิดมาอยู่ในรถ
ภารกิจนี้เราต้องทำอะไรครับ
มันจะเป็น โอ้ยเอา
โอ้ย
โอ้นะ
มันดูลำบากเนอะ
อ๋อ ก็เปิดมามันจะอยู่ในรถเขาเรียกว่าอะไร
รถตู้ขนเด็ก
เออรถคอนเทนเนอร์อะแล้วมันจะให้ขนกระเป๋าไปก็ขนไปแล้วไปไว้ข้างบนแล้วพอรอรถมารับของแล้วก็ไปส่งของพอส่งของเสร็จก็หนี
พนักงานขนของเหรอ
ไม่เชิงแค่ส่งยามันเป็นโคเคนมั้งถ้าจำไม่ผิด
เหรอขาดตลาดนะช่วงนี้
มึงถือกระเป๋าถือกระเป๋าไว้เลยอันหนึ่งก็ได้
ถือละ ถือหลายอันพร้อมกันไม่ได้วะ
ไม่ได้เลย
โถ่ เฮ้ยเอาเนื้อไปดีกว่าเนี่ยขายเนื้อ ขายเนื้อไหมแชมป์ขายเนื้อ ไม่เนื้อมันไม่สวยหรอวะ
เนื้อไม่เนียนอ่ะ
เออเนื้อไม่เนียนเลย เหมือนลุงอ่ะไม่เนียนเลย
เอาแล้วเต็มตัวเชียนระวัง
อ๋อ พร้อมอยู่เดี๋ยวพร้อมอยู่เดี๋ยว
เอาจริงเปิดมาคว้างระเบิดไปก็ได้ลูกนึง
แค่มึงเห็นว่ากูขว้างอะไรไหม แค่ กูขว้างกระเป๋าไปเมื่อกี้
เชียน
โทษโทษกูขว้างผิด
เฮ้ยเอาของกันไปข้างบน
ไปดิไปดิมาทางไหน
ข้างหลังข้างหลัง
มึงปีนบันไดไหม
โยนสูงๆเลยโยนสูงๆเลยได้หมดอ่ะได้หมดเลย
มาดูกูรับฮะ
กี่ใบวะไอ้เหี้ย
นี่โยนมาโยนมา เอาไม่ถึง โยนมาดีๆโยนมาดีๆเออ โยนอีกโยนอีกเออ เออ เชี่ย ถ้าไม่ติดว่าต้องเปิดค้างนะมึงเอ้ย หมดยัง
ยัง
ยังเยอะ ไหน ไหนแคสไหนแคส
ถึงว่าถึงว่า
เร็ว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  ดูปลาเบิดฮะ ปะจู
มึงไม่ต้องปาไอ้เหี้ยมันโดนกู
โชคดีเพื่อนนะ
มึงอย่าเพิ่งปาเดี๋ยวรถมันระเบิด
เอาเหรอ ไม่ปลาไม่ปลา อุ้ยอุ้ยหน้าแดงหน้าแดงเขินเขิน โอ้โหบูลโดเซอร์ หลายนัดอยู่หลายนัดอยู่ เจอปืนล้มช้างหน่อยเป็นไงเพื่อน
เห็นหลังหลังเข้าหลังเข้า
ไหนหลังไหนวะ
เฮ้ยเหี้ยมันมาเร็วจังวะรถ
ไหนรถไหนรถตำรวจเหรอ
ให้รถ
เอ้า กระสุนหมดไวจังวะเอาแล้วกูปาระเบิดทำไมกะ โธ่ชีวิต อืม เอาไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาไหนวะ
ไหนอะ ไหนวะ ในรถอะโอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงโยนข้ามไปเลยโยนข้ามไปเลย
ข้ามไหนข้ามไหน
ข้ามเนี่ย
ได้ เบล
โยนให้ถึงอะไอ้เหี้ยกูโยนไม่ถึงได้ไงวะ
ถึง ไป
เดี๋ยวลงไปเอาเดี๋ยวลงโยนไปก่อนโยนไปก่อน
ชิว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  เป็นโจรต้องชิวชิวปะวะไม่ โยนเก่งเหมือนโยนงาน กดจีค้างเพื่ออะไรวะ
กด G ค้างไม่ได้อะไร
เอาหัวใครเนี่ย มันจะยุ่งกับกระเป๋าแล้วปะ
ยุ่งยุ่งยุ่งมันระวังมันมาหยิบกระเป๋าอะ
ยิงมันก่อนยิงมันก่อน เอากระสุนหมดในเวลาที่กูยิงโอ้โหตายละ เอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้สินค้าต้องห้ามอย่ายุ่งอย่ายุ่งเพื่อน อีกตัวนึง โผล่หัวมาไม่ต้องก็ได้เพื่อน <laughs> ใครยิงวะ เอ้ยไปแล้วเว้ย โอ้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  แชมป์เลือดมึงโอ้เอาล่วง โถ่เอ้ย
เขาลงไปเก็บเขาลงไปเก็บ
ฟาดด้วยเหล้า เมาแล้วไม่ขับนะเพื่อน โอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ฟาดเลย ดรอปซะดรอปซะเพื่อน ติดติดอีกแล้วติดติดโอ้ย ปากแป้งเก่งเหลือเกิน
มึงโดดไปเลยก็ได้นะถ้ามึงแม่นอะ
มันโอ้ กู
ลุกแล้วลุกแล้วไม่ใช่ลุกแล้วลุกแล้ว
โอเคสวย แม่นนี่คือ อ้าว
ไอ้ยไม่ใช่มันมีตัวขโมยกระเป๋าข้างล่างอ่ะเช่นไหนๆมึงก็อยู่ข้างล่างแล้วลงไปเอาให้หน่อยดิ
โอเคแล้วนึง เป็นตำรวจแต่สื่อขโมยของเหรอฮะเพื่อน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
นี่ฟาดฟาด เฮ้ย
ขึ้นไปเลยพี่เช่นมาทางนี้พี่เช่นทางนี้ทางนี้
Thanks ทางไหนทางไหน
ทางนี้ทางนี้
แล้วเก็บหมดยังอ่ะเปล่า
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้วทางขึ้นอยู่นี่
ไม่ตึงเดี๋ยวทำไม่ตึง
อันนี้มาเนี่ยขึ้นมาเลย
โอ้
เฮ้ยมึงเอาไปไหนของกู ไอ้เชี่ยตำรวจเวร
พอแล้วตำรวจก็เป็นโจร
มึงโยน โยนขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวกูไปส่งของให้
เพื่อนไม่ช่วยกันหยิบเลยเว้ย ไม่ เป่าเพียบเลยเพื่อน คุณช่วยคุกมันทีเพื่อน เอา เดี๋ยว อย่ายุ่งได้เปล่าเพื่อนไม่
เจนมาเลยมาเลย
เดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมด เอาก็ต้องเอาให้คุ้มเพื่อน
เอาให้หมดเลยพี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมา
เดี๋ยว เดี๋ยวกันหนึ่งเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวเราต้องหนีแล้วพี่เจนเดี๋ยวเราต้องหนี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่คุ้มไม่คุ้มเอาโหหน้าเทาเลย
ที่ผ่านแล้ว
นี่ นี่
เจนเสร็จแล้วมึงขึ้นเดินขึ้นมาเลยนะถ้ามึงโดนชุบแล้วอะ
ได้ เอาไม่มีใครชุบกู โอเคสวยไป
เดินขึ้นมาพี่เชนเก็บยาก่อนเก็บยาก่อน
วิ่งเลยวิ่งวิ่ง เก็บแล้วเก็บเป๋าแล้วด้วย
ให้เก็บยาก่อนเก็บยาก่อนยา
เก็บอยู่เก็บอยู่ มา
เอากระเป๋าไปส่งก่อนเป๋าไปส่งก่อนเป๋าไปส่ง
เฮ้ยติดอีกแล้วติดอีกแล้วโอ้
เราต้องหนีแล้ววะแต่ว่า เอากระเป๋าไปส่งก่อน
ไป ตรงนู้นเหรอ
ตรงนู้นแหละตรงนู้นสุดสุดนู้นเลยโยนลงไปเลยไม่ต้องตรงอ่ะโยนลงมาเลย
สวย เดี๋ยวกูว่ากู กดเลยนะ <laughs> กดอะไรวางกระสุนอะ
กดจีแต่มึงอย่าวางตรงนั้นนะ เฮ้ยเดี๋ยววางตรงนี้นะแต่ว่าเดี๋ยว เคลียร์ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อน
นี่
วางตรงแถวแถวกระเป๋ายากูก็ได้
เออระเบิด โอ้
Ammo over here.
ขอศูนย์ก่อนขอศูนย์ก่อนเพื่อน โอเค เอาดีแหละ รัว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  ตายหมดตายหมด ทำร้ายประชาชนเหรอเพื่อนทำร้ายประชาชนเหรอ ไม่ดีนะไม่ดีหมดยังกระเป๋าอะ ขายหมดแล้วปะ
เยอะจัดเลยเฮียเอ้ย
เยอะจริงอุ้ยยิงโดเสา
อุ้ยเฮียแล้วยังไม่ได้ reload ไปเลย
นั่นน่ะกระสุนวางไว้แล้ว เอาเฮ้ยกู reload ไม่เสร็จสักทีวะ มันมี perk แบบ reload เร็วปะ
มีแต่ skill ที่มัน reload เร็ว
น่าสนใจนะนั่น กูอยากได้ระเบิดสัก10 นัดอะ โอ้ยใครยิง snipe วะ อุ้ยมีตัว snipe หายไปแล้ว ลูกโม่ระยะไกลอะเพื่อนอีสานอีสานเข้าใจว่าอีสานนูน
มึงเอาลูกโม่มาเหรอ
เออ
นั่นมันไม่ใช่โม่นั่นมัน shotgun ไม่ใช่เหรอวะ
หรอ ที่กูใช้เนี่ยนะ
นั่นโม่เหรอ
เนี่ยลูกโม่ ดูดิ
ไหนนี่ shotgun นี่ shotgun
จริงเหรอ
เออ shotgun
shotgun ระยะไกล โอ้เอากระสุนหมดมาแล้ว
เย็นลงไปเก็บกระสุนวิ่งวิ่งอยู่ตรงนี้เอ้า
นี่อยู่ตรงนี้
ไม่มันมึงมี perk ไอ้นั่นไงเก็บกระสุนแล้วมันรีเลือดอ่ะ
อ๋อเออ อ่ะบูเลย เป็นไงแชมป์ประสิทธิผล นี่โอ้
ระวังระวัง
ย นี่ 7-Eleven skill เหี้ยอิชมิดอะไรเนี่ย ชิบ 7-Eleven แชมป์มันคืออะไร ว้า
มันขึ้นมาแล้ว
อันไหนคือกระสุนกูจะไม่รู้เลย อืมอืม อืมอืมอืม อืม ไม่เห็นเลือดขึ้นเลยใช่ไหม มีแต่เลือดขึ้นหน้า สวย
คือกูก็ไม่รู้ว่าฮอจะมาทางไหน
เอาละกูบูได้ ใครยิงวะ
ถ้าไม่งั้นมึงจำได้มันจะต้องมาทางนี้
ดูนะมือโปรเนี่ย เฮ้ย ข้างบนข้างบน <laughs> ไม่โดน เอ้ยนู่นนู่น
30 seconds left
snipe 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 เหรอ snipe เหรอ ใครอะไรกู
30วิเว้ย
โอ้โล่เพียบเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยฮอจอดนู่นในสัตว์กูไม่น่าวิ่งมาเลย
เออไม่เป็นไรเว้ย วิ่งใหม่วิ่งใหม่
ไปเลยพี่เชนไปเลย
ทางไหนทางไหน
ทางเดิมทางเดิม
นึงนึง ต้องช่วยกันปะวะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ๋อเอากระสุนหมดอีก fuck
เชียนทางนี้ทางนี้
ทางไหนทางไหน
ทางนี้ทางนี้
อะไรอ้อมนิดหน่อย
เชียนทางนู้นไปไม่ได้มึงโดดโดดมาโดดมา
เออว่ะ
โดดมาโดดมา ไม่ถึงไงก็ต้องขึ้นทางนั้น
มันติดอะไรวะ เฮ้ยได้แล้วกระสุนหนึ่งนัดกูก็เอา ไม่โดนอีกแม่งเลยจูบหน้าโอ้ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวก่อน โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้มีอีกไหมมีอีกไหม หลังจากนี้หรือขึ้นฮอคือจบแล้ว แล้วนั่นอะไรอ่ะ
ไอ้มันคือกัปตัน
เชี่ยอะไรวะน่ะ เอ้ย มันมีขบวนโล่งั้นด้วยเหรอ
เออมันแบบตัวโหดอะถ้ามึงอยู่นานมันจะมา
ไม่อยากเล่นกับมันจัง
ไอ้เหี้ยแม่งมันจะมีตัวหนึ่งแบบยิงไม่ตายอะตัวที่มันแปลกสุดอะมันจะยิงแบบยังไงก็ไม่ตาย
เหี้ยโกงอ่ะแล้วทำไมพวกเราไม่เรียน
แต่ว่าตัวรอบๆยิงได้อยู่แต่แม่งโหดส้นตีน